กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคู่ทุกคน FC ที่น่ารักทุกท่านจ้า มื้อนี้มันก็ได้กินตำซั่วหมากหุ่งข้าวปุ้นนำกันเด้อพี่น้อง กินกับผักบุ้งยอดสีแดงๆ ไก่ทอด นี่เห็นบ่นี่ ทุกคนบ่ต้องถามหาว่ามันไปไส นี่ กินแต่หนัง ไม่กินเนื้อ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บเนาะ แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
สีมันน่ะคักเนาะ
ตำเองนี่นะ ข้อยตำเองข้อย อันไปซื้อไก่ทอด โอ้ย ซื้อไก่ทอดในพ่อ อันพ่อใหญ่ เอ้ย เจ้าเอิ้นข้อยพ่อใหญ่ ข้อยสิบ่ขายให้เจ้าเด้ เพิ่นว่าเด้พี่น้อง
เอ๊ะ
แต่ข้อยเอิ้นว่าจังได๋ซะ เอิ้นอ้ายหั่นตัว เพิ่นว่าได้ เออ อ้ายก็อ้ายซะ นี่เด้ลูก อ่ะนี่ เออ นี่ นี่ อย่าไปจับอันโทรศัพท์แม่นะ มันมันนะลูกนะ เอานี่ หนังมัน
เลยกินแต่หนัง ยายบอกคงหยุดไปแล้ว
เอาเสื้อมากระทินข้างทางกับฮ้อนแดดหลาย
เนี่ยมันเผาคนเลยเด้พี่น้องเลย
คือจะกินส้มตำ จะกินตำหุ่งแบบนี้แหละ จะกินแบบนี้พี่น้อง ให้พ่อใหญ่เพชรตำให้กินกะบอกขี้คร้านเขาค่ะ หมากเล่นหมากนาวบ่มี เพิ่นว่าเขาก็เลยไปซื้อมาซะ ถ้าบ่มีหมากนาว เออ ถ้าบ่มีหมากเล่นเพิ่นก็บ่ตำเด้พี่น้อง พ่อใหญ่เพชร
กินน้ำ
ข้าวปุ้นเจ้าที่ใส่ไปกินข้าวปุ้น
เด้ เขาตำใส่แล้ว ไปให้พ่อเปิดให้ปะ
มีจานนะยังบ่ดอกนี่
โอ้ย เปิดบ่ได้พ่อ
พ่อเฮ็ดหยัง
ลูกอยากกินน้ำอ่ะ
โอ้ มันเมินไก่
รู้ปะ
ข้าวขนาดนี้มันกินแล้วทิ้งเลย ไปยังไปไว้ มาหน้า
โอ้ย แซ่บ กินเขา
ไม่ค่อยได้กินมานั้นผักบุ้งนะ ผักบุ้งอันนี้ผัดแซ่บขนาดนั้น ทุกข์ยากปากเปียกนะ สิพาน้องมนต์อพยพไปบ่
ไปยกไปใส่
อพยพเข้ากรุงเทพฯเนาะ
ไปทำอะไรหรือที่กรุงเทพฯ
ไปเที่ยวเนี่ย <laughs> ไปหา
กรุงเทพบ่มีเงินอยู่บ่ได้เด้อ
ไปหา FC
บ่คืออยู่บ้านเฮาได บ้านเฮาบ่มีเงินก็พอได้หาอยากหากินเอา
ไปชลบุรีว่าเฮา ไปบางแสนบ่ ไปเที่ยวบางแสน แต่เงินมีแค่ 100 เดียวนะ <laughs> บอกไงครับพี่น้อง พาพี่น้องไปเล่นภาคใต้ไหม
เดี๋ยวนี้ยังอยู่อันหนึ่งอะ เอาบ่เนี่ย
แล้วก็เว้าไปเถอะพี่น้อง เขามีแนวสิเว้า อย่าบอกให้พี่น้องม่วน ไประยอง ก็ต้องเติมน้ำมัน ไปกรุงเทพฯ ก็คือกัน รอความพร้อมนี้ไป พี่น้องขอมาว่าพาไปเที่ยวชลบุรีบางแสนแนว พัทยาบางแสนแนว ข้อยก็เลยอยากตอบพี่น้องว่า ข้อยถูกหวยยามใดพุ้นล่ะ <laughs> ถึงจะได้พาไป เอากระดาษเช็ดมือไหมลูก เอากระดาษมันเช็ดมือนะมัน
ไปล้างเลย มันเห็นไหมอะ ไปเช็ดใส่กระโปรงทำไมอะ
กระดาษ เออ
ไปล้างมือไป
ล้างในห้องน้ำนะลูกนะ ทุกคนใส่ อาจารย์บอกใส่เป็นนะ เริ่มหูเป็นหลายอยู่เนาะ ไปเป็นอยู่ แต่ว่าถึงที่ล้างก็หล่อนบ่หล่อนเนี่ยยังรู้จักไปที่ล้าง เวลาเล่นผ่านมาเฮือนยังรู้จักว่าล้างมือล้างหยัง
ไข่
กินไข่อะไรอีกอะ เมื่อเช้านี่ก็กินไปแล้ว
จะเอาไปสองลูกแล้วนะ
กินน้ำเยอะๆ
ไก่แม่
ไก่แม่อ่ะ ไก่มันมีแต่เนื้อมันนะ อ่ะ
ล้างมือมา
ไก่
บ่กินเนื้อ
แม่นี่เอิ้นอยู่เลยเนาะ ไก่แม่ แต่พ่อนี่บ่ค่อยเอิ้น
กินแล้วลูก
นิสัยมักเช็ดกระโปรงนี่ พ่อสิฮ้ายหลายเทื่อ
คำแรกที่ลูกเรียกก็คือแม่ พ่อก็คือคนที่สอง เข้าใจบ่ เพราะว่าแม่คือทุกสิ่งทุกอย่างของเขา คุณพ่อก็รองจากคุณแม่ มันไม่ใช่หนังมันนะนี่ มันเป็นเนื้อลูก
พอรุ่นน่ะซื้อให้เราลอกหนังให้ได้เด้อ เอามาไว้ให้มัน
หนังกรอบๆ ก็บ่กิน กินแล้วนะ ซี้นมันน่ะ เด็ก ถ้าบ่กินแล้วเซา ไปล้างมือไหม เบิด เปื้อนเบิดเสื้อผ้าน่ะ เออ สองชุดละแต่เช้ามานี่ พอมึงไปซักผ้าเด้อ ตะหน่อยเด้อ ผ้าเต็มถังแล้วนะ พอสิได้ซักผ้าห่มได้มื้ออื่นนะ บ่ได้เสียหญ้าหลายมื้อ เสียหญ้ามื้อนี้
โอ้ โดนไปเฮ็ดก่อนเป็นเมียเนี่ย เจ้าเห็นไปในคลิปข่อยว่าตีลังกา ตัดอยู่ดีๆ บักแดงน้อยไปก้นหลุมไว้ แล้วหญ้าบัดขึ้นท่วมหมด ย่างไปย่างไป สัญชาตญาณข่อยก็ทั้งขาข่อยลงปอง ข่อยมือข่อยก็โยนอาทิตย์เลย <laughs> มันก็แว่นเข้าในเกียร์งัวไปนะ
ระวังนะ ตัดหญ้าคือกันอย่าเอาลูกไปใกล้นะ อันตราย
เขาก็นั่งเล่นอยู่กับเขา เบิ่งในมุมกล้องมันคือใกล้อยู่ นั่งแบบระยะห่าง 2-3 เมตร 4 เมตร เขาก็รู้อยู่ ใกล้ๆ ลูกเขาก็บ่ตัด เขาก็ใหญ่อยู่ เขาก็รู้จักความ
โอ้ แซ่บขนาดพี่น้องตำข่อย เออ พอเพิ่นอันไปซื้อไก่พ่อใหญ่ ขายไก่ว่ะ เจ้าตำเป็นอยู่ติเพิ่นว่าได้ โธ่ เจ้าคือดูถูกข่อยแท้ว่ะ เฮ้ย ตำแซ่บอยู่บ่น้อหนาแบบนี้เพิ่นว่า
<laughs> ไอ้ไก่นะ ไอ้ไก่ทอดมันว่า แล้วเว้าม่วนเว้าแซ่บเนาะ
เจ้าน้องเขามาเปิดร้านส้มตำข้างไก่ทอดเจ้าน่ะ แล้วไก่ทอดเจ้าสิอายว่าซั่น พอดีละคู่กันเลยเพิ่นว่า ข่อยขายส้มตำแล้วขายไก่ทอด
แล้วเซามันบ่แล้วอยู่หั่นน่ะ
เซา เซาก็บ่แพงดอก
แล้วก็ได้คนบ้านนี่เลยเนาะ คนบ้านทางเราเฮือนนี่เนาะ
อีกสาขาหนึ่งโคกสุวรรณ ลูกเราขาย
โอ้ มีสาขาอีก
โคกสุวรรณ
ขายดีไข่เราเอามาเฮ็ดแซ่บ
เพิ่นเว้าหยอกข่อย ตอนเจ้าบ่อยู่น่ะ ข่อยเห็นนั่นแฟนเจ้าน่ะไปกับผู้สาวน้อยเด้เพิ่นว่าเด้ นั่งในหน้ารถบ่แม่นเจ้าเด้เพิ่นว่าเด้
เออ
บอกเออเจ้าคือบ่รายงานข่อยแต่เฮิงแล้ว
แล้วคนเว้าม่วนบ่แซ่บ แล้วก็บ่เห็นเมียเราเที่ยเลย
โสด
เพราะว่าเราน่าจะโสดเนาะ ก็เดียวบางคนโสดลูกติดเนาะ แล้วเว้าดีเว้าม่วน
เจ้าไปซื้อนำลาวอยู่บ่
ก็โดนๆ ซื้อให้มันเองหน่อยนะ อาทิตย์หนึ่งทีละเทื่อ
เนื้อเขาซื้อไว้ให้มันน่ะ
อิ่มแล้วไปบัดนี้
สิเคี้ยวข่อยเห็นยังเราข่อยกินอยู่
แล้วเบิ่งของ
สิกินอยู่นี่แหละ
มะขามมันนี่ก็เปรี้ยวโพด ข้อยกินก็บ่ได้พี่น้อง กินบ่ได้บ่ได้งามนะ มะขามเย่เราเอามาให้ มันก็ว่ากันผู้มักเปรี้ยวผู้มัก อย่าแล่นอย่าวิ่งลูก ข้อยกินแล้วข้อยเร่งแล้ว มันเปรี้ยว มันเนี่ยมักอยู่แล้วเปรี้ยวๆ มันบ่
ว่าแซ่บอยู่
แซ่บบ่ เพิ่นแซ่บ มันแซ่บ มันแบบเปรี้ยว
สะใจ สมอยาก สมอยาก
ผักบุ้งกับเขาอันขนาดนั้นบ่ มันกรอบแซ่บได้ผักบุ้งหน้า
ตำเองมันสะใจ
อย่าบอกเลยว่าเจ้าเก็บไว้อยู่หม่องอันข้างทาง
ข้างทางเลย ลงเก็บมาให้หน้าเลย
เออ เขาว่าจะไปเก็บมื้อใดของก็ลืม บ่ขี้ขลาดมา ขึ้นหลายๆ อยู่ข้างหนทางเนาะ ยังบ่มีปิงบ่แม่
เขาไปลงแล้วเขาย่าน
ก็เด็ดเอาอยู่ปลายมันเลย มันต้องมีเป็นอันนั้นนะ เป็นแนวอันที่เขาขวดหญ้าแหมเนาะ เอาไปแล้วขวดดึงมันเข้ามาแล้วดึงเอา ดึงเอา ข่าน เขาเอิ้นข่าน ถ้ามีข่านไปจุ่มลงมาแล้วดึงข้าวมา
พอ สวัสดีค่ะ